หยุดค่ะ เชิญค่ะ
ในฐานะที่ซินดี้เรียนในระบบการศึกษาไทย ซินดี้อยากจะพูดตรงนี้ว่าระบบการศึกษาไทยคือระบบที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก เพราะว่าเราต้องเรียนตลอดเวลาและอีกทั้งการศึกษาในมหาในมใน ในมัธยมเนี่ยค่ะ หลักสูตรไม่ตรงกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำให้นักเรียนทุกคนต้องหันไปเรียนพิเศษเพื่อเอาตัวรอดและเข้าในคณะที่ต้องการทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำในสังคม หนูขอตั้งคำถามกับคนทุกคนว่าถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไอคอนสยาม แผ่นดินไหวเลยลูก สุดยอดนะคะ ในฐานะนักครุศาสตร์ที่ฟังแล้วอึ้งเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะกลับไปคุยกับที่คณะอย่างหนักหน่วงมากลูกว่า ถ้าการศึกษาไทยมันดีแล้วทำไมเราต้องเรียนพิเศษส่วนครูต่างๆ ที่เปิดโรงเรียนนะคะ อย่าลืมโหวตให้น้องด้วยนะคะ น้องเขาจะมาเปลี่ยนแปลงการศึกษานะคะ อย่าต่อต้านนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เป็นความอัดอั้นของเด็กจริง ๆ นะคะ